cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 RFID NFC PN532 Shield IC Card Expansion Board for Arduino with White Card นะครับ โอเคครับ เราเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP8266 RFID NFC PN532 Shield IC Card Expansion Board for Arduino with White Card นะครับโอเคครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ามายังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ามายังปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้เลยครับ เพื่อทำการเริ่มต้นการดาวน์โหลดไฟล์ library นั่นเอง เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปลูกศรอยู่ข้างตรงนี้และเลือกมาที่เมนู แสดงในโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่ทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์ออกมานะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ในเครื่องก่อนครับ โอเคครับทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์มาเสร็จผู้ใช้งานจะได้โฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ เมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับโฟลเดอร์ย่อยที่อยู่ภายในอีก 6 โฟลเดอร์นะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับโฟลเดอร์ทั้ง 6 นี้นำไปไว้ใน Document เข้ามาที่โฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปที่โฟลเดอร์ Libraries เมื่อมาในโฟลเดอร์ Libraries แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกขวาแล้วเลือกมาที่เมนู Place เพื่อทำการวางโฟลเดอร์ทั้ง 6 นั้นลงไปนะครับ เมื่อทำการนำโฟลเดอร์ทั้ง 6 นี้วางไว้ในโฟลเดอร์แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานย้อนกลับเข้าไปยังหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะครับจนไปถึงข้อที่ 5 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อทำการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้ามาที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด ESP 8266 ตัวปกติก็จะใช้เป็น Node MCU 1.0 ESP 12E Module นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้ามาที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นเลยว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Data Loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 115200 นะครับ โอเคครับเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลเสร็จนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่ม Reset ที่อยู่บนบอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อทำการกดไปที่ปุ่ม Reset เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการทดสอบนะครับโดยการใช้ บัตรคีย์การ์ดนะครับทำการทดสอบลงไปนะครับ โดยลำดับแรกนะครับทางเราใช้เป็นบัตรคีย์การ์ดใบสีขาวแบบนี้นะครับทำการทดสอบวางลงไปโอเคครับจะเห็นเลยว่า เมื่อทำการนำคีย์การ์ดวางลงไปแล้ว ในหน้าจอ Serial Monitor นะครับก็จะแสดงค่า UID ของบัตรคีย์การ์ดนั้นๆขึ้นมานะครับ ก็คือ 11 179 141 34 นะครับสำหรับบัตรคีย์การ์ดใบสีขาวใบนี้ ต่อมานะครับจะทดสอบด้วยตัว บัตรคีย์การ์ดที่เป็นแบบนี้นะฮะบัตรหยดน้ำโอเคทำการวางลงไปครับ จะเห็นได้ว่าจะมีค่า UID ปรากฏขึ้นมาเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าค่า UID ที่ปรากฏขึ้นมานั้นจะต่างกับบัตรใบแรกด้วยคือบัตรคีย์การ์ดแต่ละใบนั้นจะมีตัว UID ที่ต่างกันนั่นเองนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ